สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไลฟ์สไตล์LookOomHALLจะพามาดูวิธีการพับเหรียญโปรยทานอีกแบบนะคะทำมาจากซองเหลือของกาแฟ ทรี in วัน นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเหรียญนะคะ เหรียญบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสองบาทก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีโฟม โฟมอันนี้ได้มาจากเคสโทรศัพท์นะคะ หรือว่าซื้อกระเป๋าก็คือจะแถมมานะคะ แล้วก็เทปกาวสองหน้า สาม เอ็ม นะคะ แล้วก็กรรไกรซิกแซกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซองกาแฟ ทรี in วัน นะคะ
Okay.
อุปกรณ์ครบแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เรานำซองกาแฟ ทรี in วัน นะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เราจะใช้ความยาวของตัวที่ทำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะคะ เราต้องการให้ซองลูกอมเรานะคะ เป็นลายไหนก็วัดตรงนั้นได้เลยค่ะ คืออันนี้จะใช้เป็นแบบตัวหนังสืออย่างเดียวนะคะ วัดให้ได้ สองจุดห้า นิ้วนะคะพอได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ เราก็ตัดได้เลยค่ะตัดออกเสร็จนะคะ เราก็มาวัดอีกทีนะคะ เพื่อความชัวร์ค่ะ เราใช้เทปกาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดขอบบนขอบล่างให้เรียบร้อยนะคะการติดเทปนะคะ ไม่ต้องติดให้ชิดขอบบนมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้กรรไกรซิกแซกตัดออกอีกทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำโฟมนะคะมาตัดใช้ความยาวความสูงนะคะ อยู่ที่สองเซนติเมตรนะคะ อันนี้จะใช้สองอันนะคะเพื่อความหนา หลังจากนั้นนะคะลอกกาวด้านหนึ่งนะคะ ปิดให้สนิทก่อน แล้วก็นำโฟมนะคะ นำเหรียญใส่ไปในโฟม แล้วก็ยัดเข้าไปค่ะ จัดรูปทรงให้เรียบร้อยนะคะ ตอนใส่โฟมนะคะ จัดรูปแบบให้ดีแล้วก็บีบข้างๆนิดนึงค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ลอกเทปที่แปะข้างบนนะคะ ลอกออกแล้วก็แปะได้เลยค่ะ ก็จะได้ทรงลูกอมแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกรรไกรซิกแซกนะคะ มาขีบปลายนิดเดียวนะคะ ขีบออกให้มันเป็นตัวซิกแซกอะค่ะ แค่นี้ก็ได้ลูกอมที่ทำจากซองกาแฟ three in one แล้วนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ